ในตอนที่นิกยังเป็นเด็กเนี่ยสัตว์หิมพานต์ชนิดแรกที่นิกรู้จักนั่นก็คือ มนุษย์เพศหญิงที่มีปีกบินได้เหมือนกับนก เธอมีชื่อว่านางมโนราครับ ซึ่งนางมโนราเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งในป่าหิมพานต์ครับ และมนุษย์ที่มีปีกบินได้เหมือนกับนกเผ่าพันธุ์นี้เราเรียกพวกเธอว่ากินนรี เราเนี่ยมักจะคุ้นเคยกับคำว่ากินรี สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งนกเพศหญิงใช่ไหมครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเผ่าพันธุ์นี้เขาก็มีเพศชายด้วยครับ ซึ่งเราเรียกพวกเขาว่ากินนร ถึงแม้ว่ากินนรนั้นจะไม่ค่อยมีบทบาทในวรรณกรรมโบราณของไทยสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยทั้งกินนรแล้วก็กินรี ก็อาศัยอยู่ในเขตของป่าหิมพานต์ เราจึงเหมารวมว่าทั้งกินรีแล้วก็กินนรเนี่ยเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ไปด้วยครับ ลักษณะโดยทั่วไปของกินรีและกินนรนั้น คนโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง จะมีหน้าตาที่สวยสดงดงามครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถูกบรรยายเอาไว้ในวรรณกรรมโบราณต่างๆของไทยมากมายครับ ร่างกายท่อนบนเนี่ยเป็นมนุษย์ ส่วนท่อนล่างตั้งแต่ช่วงเอวลงไปเนี่ยเป็นนก และถึงแม้ว่ามันจะถูกอธิบายกว้างๆไว้แบบนั้นเนี่ย แต่ว่าในบางตำราเขาก็บอกว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยแบ่งออกได้เป็นอีกเจ็ดประเภทเลยนะครับ ได้แก่ หนึ่ง เทวกินนร พวกเทพที่มีร่างกายครึ่งบนเป็นมนุษย์ครึ่งล่างเป็นนกเหมือนกับที่คนไทยทั่วไปคุ้นเคย สอง จันทกินราจากนิทานชาดก เรื่องจันทกินรีที่มีรูปกายเป็นคนทั้งหมดแต่ว่ามีปีกบินได้ สาม ครับ ทุมกินรา ไม่มีลักษณะข้อมูลที่แน่ชัด แต่เขาว่ากันว่าน่าจะใช้อธิบายกับพวกที่อาศัยอยู่ตามพุ่มไม้ สี่ ครับ ทันทมานกินรา ชนิดนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าน่าจะมีอะไรที่คล้ายคลึงกับนกทันทิมา ซึ่งเป็นนกที่คล้ายๆกับครุฑครับ ห้า โกนตะกินรา อันนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลครับว่ามีลักษณะแบบไหน หก สกุณะกินรา คือนกที่มีท่อนบนเป็นคนแล้วก็ท่อนล่างเป็นนก แต่ว่าไม่ใช่เป็นเทพเทวดาหรือว่านางฟ้าเหมือนในประเภทแรกครับ และเจ็ดครับ เรียกชื่อยากนิดนึงนะฮะ กันนะปาวนุนระกินรา ที่ยังไม่ทราบว่ามีลักษณะแบบไหนครับ การจัดประเภทที่นิกบอกมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็น Official นะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับตำราแล้วก็ที่มาครับ อาจจะเป็นเพราะว่าป่าหิมพานต์นั้นเป็นป่าที่ลึกลับ แล้วก็เป็นป่าในตำนานครับ ดังนั้นเนี่ยการจำแนกลักษณะนั้นจึงไม่แน่นอนครับ เมื่อเรารู้จักลักษณะทั่วไปของกินรีแล้วก็กินนร พร้อมทั้งการจัดประเภทแล้วเนี่ยหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง ที่มาที่ไปนั้นก็ไม่ได้ระบุชัดเจนเหมือนเดิมครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเขียนขึ้นมามากกว่า แต่ว่าหนึ่งในตำนานที่นิกคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็ทำให้นิกเซอร์ไพรส์มากๆครับ เมื่อรู้ว่าตำนานนี้เนี่ยนางกินรีเมื่อก่อนเป็นผู้ชายครับ ตำนานนี้เนี่ยมาจากเทวประวัติในตำราพระพุทธ กล่าวเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วท้าวอิลราชเสด็จประพาสป่า แล้วบังเอิญเนี่ยเดินหลงเข้าไปในเขตป่าหวงห้ามของพระศิวะครับท้าวอิลราชแล้วก็บรรดาบริวารที่ติดตามประพาสเนี่ยก็ถูกสาปให้กลายเป็นผู้หญิงทั้งหมดท้าวอินราชเนี่ยถูกสาปให้กลายเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยงามที่มีชื่อว่านางอิลาครับ หลังจากนั้นเนี่ยนางอิลาก็ได้ลงเล่นน้ำในน้ำตกที่อยู่ใกล้กับอาสมของพระพุทธ ซึ่งในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงพวกฤาษีโยคีครับ และบางตำนานบางประเภทเนี่ยฤาษีโยคีก็สามารถที่จะมีลูกมีเมียได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อฤาษีเห็นนางอีลาเข้าก็รู้สึกชอบพอครับ จึงรับนางเข้ามาเลี้ยงดูปูเสือเป็นชายาครับ แล้วก็เสก อืม แต่นิดคิดว่าควรจะใช้คำว่าสาปมากกว่าครับ สาปให้บรรดาบริวารของนางนั้นกลายเป็นครึ่งคนครึ่งนก แหม สาปซ้ำสาปซ้อนเลยนะครับฤาษีเนี่ยก็ได้บอกกับบรรดานางกินรีว่าจะหาพลาอาหารมาให้ และหากิมบุรุษให้มาเป็นสามีครับ ซึ่งคำว่ากิมบุรุษนั้นก็น่าจะหมายถึงกินนร และเมื่ออ้างตามตำรานี้นั้นจึงมีความเชื่อว่าทั้งกินรีและก็กินนรนั้น น่าจะเกิดมาจากการสาปหรือว่าการเสกของฤาษีนั่นเองครับ ในบางตำราเนี่ยก็กล่าวว่าทั้งกินรีและก็กินนรนั้น เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับพวกคนธรรพ์ ซึ่งในส่วนของคนธรรพ์นั้นหลายๆ คนคงจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับ แต่นิกสัญญาว่าใน อี พี ถัดๆไปนั้นทุกคนต้องได้รู้จักกับคนธรรพ์อย่างแน่นอนครับ จากข้อมูลที่นิกหามานั้นบอกว่าทั้งกินรีและก็กินนรนั้น สามารถมีอายุได้ยืนยาวถึง หนึ่งพัน ปี และเผ่าพันธุ์ที่มีหน้าตาสวยสดงดงามนี้นั้นก็มีบทบาทมากในวรรณคดีไทยหลาย ๆ เรื่องครับ และก็ต้องยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตในวัฒนธรรมของต่างชาติ เช่นตำนานอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งนกฮาปี้หรือว่าไซเรน ไม่แน่นะครับ พวกนางเนี่ยอาจจะเป็นเครือญาติกันก็ได้ครับสำหรับตำนานกินรีในวันนี้เนี่ยหากว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับนิกแล้วก็ Cryptic ไฟว์ ด้วยนะครับ เจอกันได้ใหม่กับหิมพานต์ The Forest ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ